สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ วิถีไทยกะพาท่านผู้ชม มาดูต้นไม้มงคล เออเออเออว่านมงคลให้ท่านผู้ชม ซึ่งไม่เป็นว่านธรรมดานะ อ่าเป็นว่านแบบมหานะมหาลาภมหาลาภ ก็คือคำว่ามหาเนี่ยก็คือความยิ่งใหญ่ ความอลังการ ความที่เป็นแบบสุดๆนะเออคำว่ามหา เวลาที่เขาเอิ้นมหานั่น มหานี่ มหานิยม เออ มหาเฮง มหาลาภปาทิโท เออ บางคนคนที่เข้ามาใหม่ก็บอกว่าคนที่ยังบ่เคยดูต้นไม้อะไรเลยเนาะเข้ามาครั้งแรกนี่ เพื่อนก็สิบอกว่าวิถีไทย ว่านมหาลาภนี่ มันเป็นยังไงเหรอนี่นี่นี่เดี๋ยวตามมาท่านผู้ชม ตามวิถีไทยมานี่นี่ ได้มาแต่ตลาดนานนั่นแหละสองสามสัปดาห์สองสามสัปดาห์ก่อนเนาะเออนี่นี่ก็มายายใส่กระถางดำกระถางละหนึ่งหัว ขึ้นมาขึ้นมาตามขึ้นมาท่านผู้ชมอ่ะขึ้นยาวแทะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหม เป็นดอกสีส้ม อืมปา ทิโทเบิ่งนู้นนี่ท่านผู้ชมเอ้ย สุดยอด ซัมพอเขาจังว่านี่แหละ เป็นว่านมหาลาภ ของแท้ เออ โอ้โห ใครที่ยังไม่มีใครที่ยังไม่มี ไปหามาปลูกไว้จักกระถางน้อยๆนะ กระถางน้อยๆ แล้วรู้สึกว่า เขากำลังจะตั้งครรภ์ด้วยนะนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าถ้าหากว่า โบแมนก็ขออภัยเด้อนี่นี่นี่ท่านผู้ชม เวลาที่เขาออกดอกเสร็จแล้ว ดอกที่เป็น นี่นี่ก็จะตั้งครรภ์ตรงนี้นะ โดยการผสมเกสรอาจจะมีพวกผึ้งพวกอะไรมา มาตอมแล้วล่ะนะนะนี่นี่ เมื่อกี้มันผ่านพายุฝน อันนี้จะเป็นเกสรตัว ตัวผู้นะ อันนี้เกสรตัวเมียนี่นี่เลยโอ้โห คล้ายๆกับ ต้น นี่นี่ว่านสี่ทิศก็มีคือกัน แต่ว่าว่านสี่ทิศนั้นผสมไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันก่อนนะ ก็มีดอกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ อันนี้ก็คือกันนี่นี่นี่ จะมีตัวผู้นี่ตัวผู้ที่เป็นที่เป็นยาวๆนี่นะ นี่สีเขียวๆนี่แล้วก็ตัวเมียก็คือตัวนี้นี่ตัวเมียก็คือเล็กๆนะเล็กๆอาจสีมัวๆเนาะท่านผู้ชม เอ่อกล้องมัน อาจสิถึกละอองฝนอะไรอย่างบอกทำให้มัวๆนะอ่ ส่วนการผสมเกสรของอันนี้เนี่ย เอาไว้ให้แมลงมันผสมกันเองเนาะผสมแมลงมาตอม แล้วก็มาผสม หรืออาจสิจ้ำใส่นะ เดี๋ยวเดี๋ยววิธีไทยสิเอาไอ อ่าเกสรตัวผู้มาจุใส่กันนะมาจุใส่กัน เอามาจุใส่กันนะ ให้มันเป็นผสมแล้วก็ตกลูกนะตั้งท้องขึ้นมาเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ เอามา ชมกันต่อครับอ่า สำหรับว่านมหาลาภนี้นะวิถีไทย ไปตามที่ไปเลาะเบิ่งตามบ้านนะ ก็มีหลายคนปลูกไว้ฝังลงในดินนะฝังลงในดิน พอถึงฤดูกาลที่มีความ อ่าเขาเรียกว่า บรรยากาศ เนาะที่ถึงเวลาฤดูกาลของเขาออกออกดอกนี่เขาก็สิแทงยอดขึ้นมาตามริมรั้วหน้าบ้านนะซิมีซิมีถ้าเป็นดอกสีส้มแบบนี้นะดอกสีส้มก็รู้เลยว่านี่คือว่านมหาลาภ หลายคนก็สิปลูกลงดินไว้แล้วก็สิลืมนะลืมลืมจนถึงฤดูกาลเขาโป่งดอกแทงยอดออกมาแล้วก็โป่งดอกนี่แหละถึงจะรู้ว่านี่คือว่านมหาลาภได้ฝังไว้ในดินนะแล้วก็ขึ้นมา เออสำหรับคนที่ยังบ่มีไปหามาปลูกไว้ คนที่มีแล้วก็อนุรักษ์ไว้นะ เป็นไม้มงคล ไม้ว่านมหาลาภเนี่ย ปลูกไว้หน้าบ้านก็สิมี คนนิยมชมชอบนะ เดินทางผ่านมาหน้าเฮือนหน้าซานกะสิทักทายป้าคุณตา คืองามแท้ดอกอีสังอันนี้เออคนสิถามได้อืมแต่ถ้าหากว่าผ่านหน้าเฮือนไปนี่ผ่านหน้าเฮือนไปมีแต่ล็อกไวเลอร์อืมหรือว่าบักโหดๆนั่นนะบักแข้วใหญ่ๆนะกัดสลิดบ่ขาดอะนะหรือว่ากัดบ่ยอมปล่อยนะเต็มนึ่ง โศกล่ามไว้เห่าวู้หั่งหั่งเป็นสิบนะบ่ถามบ่ถามผู้ เวลาย่างก็ย่างผู้ เลาะริมหัวไปทางไกลๆผู้นะถ้าเข้ามาใกล้ๆมันสิซักกระโยงใส่นะบ่เอาอะนะบ่เอา คือเป็นบ้านที่ไม่มีแขกไปเยี่ยมเยียนนะแล้วก็ไม่รับแขกด้วยนะไม่รับแขกด้วย อืมแล้วก็ติดป้ายไว้ด้วยว่า บ้านนี้หมาดุโอ้โห <laughs> เออ คือเจ้าสิมาติดต่อธุรกิจหยังข่อยก็บ่สนอืมเจ้าสิมาเป็นเพื่อนบ้านข่อยก็บ่เอาเจ้าสิมาส่งเสบียงอาหารว่าเออมีข้าวน้ำซ้ำปลา มาฝากพริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้บ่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 หัวข่อยเฮ็ดไว้สูงจึงครึ่ง ไม่มีมิตรสัมพันธ์ งานวัดงานวางานชุมชนข่อยก็บ่ไปเออมาเต็มเฮือนนะมาผูกมิตรบักโคตรโหด ดอกไม้สวยๆก็ไม่มีนะให้ดูนะให้ดู ไม่รู้จะมีใครมาดูเพราะว่ามาเต็มเฮือนนะเออมีแต่บักโคตรโหดล็อกไวเลอร์ไปทางสาเออบ่เรียกว่าบักซื้อที่มันเฮาเบิ่งในทีวีน่ะนะกัดเด็กน้อยกัดคนที่ผ่านไปผ่านมานะเออ โอ้โหเอาใครที่ยังไม่มีไปหามาปลูกไว้สวยๆงามๆเวลาแขกไผไปมา ผ่านหน้าเฮือนหน้าซานเขาก็จะถามว่าวิถีไทย ขอเอาไปปลูกได้ไหมนี่นี่ว่านมหาราบนี่คือสิเป็นมงคลแก่เจ้าของบ้าน เจ้าของเรือนที่ปลูกเนาะ <laughs> เออโบราณเขาว่าไว้ ว่าน อะไรก็แล้วแต่ต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ที่ปลูกไว้ กำลังจะผลิดอกออกใบนะ ก็ แสดงว่าเจ้าของบ้านเนี่ยก็สิได้โชคได้ลาภแม่นบอกเออหลายคนก็บอกว่าทางการเสี่ยงทายอันนี้ <laughs> อันนี้ก็บอกสนับสนุนเรื่องพวกไอ้ไอ้นั่นเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังก็เป็นความเชื่อเป็นความสุขของแต่ละคน <laughs> เออเล่นน้อยๆน้อยๆเออห้าบาทสิบบาท หรือว่าสนับสนุนรัฐบาลนะรัฐสนุนรัฐบาล ถือหกล้านไปเลยนะ <laughs> เออเอา เสียงนกเสียงหนูตอนเช้าเช้าแล้วก็มาเบิ่งต้นไม้มงคลสีงามๆมันมีแหงตามีแหงใจท่านผู้ชมเอ้ยเออว้าวคือกันบอกเห็นบอกเวลาที่เขาพลิ้วสวัยเนี่ยเออมันมีความรู้สึกสดชื่นเอาละมื้อนี้เอาแค่นี้เนาะพระเอกของเรื่องของเราในวันนี้เช้านี้ก็คือ ว่านมหาลาภป้าที่โทบางคนบอกว่าวิธีไทยเหมือนนกเลยนะนี่นี่นี่เหมือนนกเลยเออ เออ ดูแล้วก็รู้สึกเป็นมงคลนะแม้นว่าเราไม่ใช่เจ้าของ แต่เวลาที่เราดูรูปอะไรดูวิดีโออะไรที่เป็นมงคลมงคลนี่โดยเฉพาะไม้มงคลว่านมงคลนี่มันก็สิเป็นมงคลแก่เจ้าของนะเออบ่ต้องปลูกก็ได้มาหาเบิ่งนำ อ่าช่อง YouTube ของวิถีไทยนี่ไม้มงคลนี่ก็สิเป็นมงคลก่อนที่จะไป ทำงานทำการนะ คนที่เรียนก็ขอให้เรียนเก่งๆ จบออกมานะก็ให้มีไปสอบให้ได้คะแนนหลายๆ ติดลำดับที่หนึ่งนะต้นๆ <laughs> เออ ไปสอบพนักงานอยู่เทศบาล อยู่อบต หรือไปสอบกพก็ขอให้สอบได้ในลำดับที่ต้นๆนะกาข้อสอบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ <laughs> เออ คนที่ลงสมัครรับเลือกตั้งสทนายกทุกเขต ทั่วประเทศที่กำลังจะมีขึ้นนี่ ขอให้ได้รับการชนะทุกคนนะให้โชคให้หมาน สำหรับเช้าเช้านี้ อยู่ดีมีแหงสุผู้สุคนขอบคุณมากสวัสดีครับท่านผู้ชม